สุดยอดนะครับนะโอ้โหก็แบบ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะก็สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดู กระป๋องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับนะลูกหมดนะครับสไลด์ค้างนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกระป๋องกันนะครับ นี่คือสภาพกระป๋องนะครับนะไม่เอายี่ห้อไม่เอายี่ห้อนะครับ นี่คือสภาพกระป๋องนะครับรูแบบ โอ้สุดยอดนะครับนะไม่เอาไม่หายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่ผมเนี่ยเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับกับเราจะส่งวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเข้ามาดูนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็จะมี บี บี กันนะครับ Glock สิบเจ็ดนะครับ gen อันนี้น่าจะเป็น gen สี่นะครับนะ gen สี่นะยังไม่ใช่ gen ห้านะใกล้เคียงกับ gen ห้านะครับใกล้เคียงกันนะครับเป็น Glock สิบเจ็ดนะครับเป็นสกรีนนะครับยิงหลาครับแต่ว่า มันจะออกยิงบางนิดนึงนะครับไม่ได้ลึกเกินไปแล้วก็ทำสีขาวมาให้นะครับเป็นยิงนะเป็นยิงนะครับยิงยิงแต่ว่าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับเพราะจากสัมผัสดูมันบุ๋มๆลงไปอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้กล่องใส่ปืนนะครับได้ตัว เขาเรียกอะไรดันดันลูกนะครับนะเวลาถ้าลูกติดนะลูกค้างนะครับแล้วก็จะมีสูบนะครับถ้าเสียงดังอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่สวนนะครับนะมีการทำ อ่าวางวางแท้งกันนะครับนะแล้วก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับมีการก่อสร้างนะเออพูดง่ายๆแล้วก็จะได้แถมกระสุนนะครับนะจะมีกระสุนแถมนะครับแล้วก็มีจุกนะครับเป็นจุกเป็นจุกขวางลำกล้องนะครับแบบนี้นะครับนะจุกขวางลำกล้องแบบนี้นะครับเมื่อเราเก็บนะเก็บก็จะขวางอย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับตัวนี้มี hop-up นะเป็นตัวปรับสูงอ่าขึ้นลงได้เวลาเรายิงนะครับ hop-up ปรับข้างในนะครับนะแล้วก็จะมีสูบสำรองให้นะครับเมื่อสูบเสียหายนะครับนะถือว่าคุ้มแก๊สให้ด้วยนะครับมีแก๊สให้ด้วยกินแก๊สนะคือทั้งชุดเลยนะครับถูกมากนะครับไม่ไม่ถึง สามพัน เลยนะ <laughs> นะรวมส่งด้วยนะ <laughs> แล้วก็มาเป็นของ ของคุณอนุภาพนายองอีกแล้วนะครับเป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ สอง magazine นะครับจัดอีกแล้วนะครับนะแล้วก็มาเป็น Glock สิบเก้า Gen สามนะครับของคุณทองพูนนะครับพร้อมเสื้อนะครับเป็นโปรโมชั่นอ้าวกระสุนห้านัด มีแถมกระสุนห้านัดนะครับตัวนี้ นะครับ ลืมลืมนะครับ อันนี้ได้กระสุนด้วยห้านัดนะโอเคนะ อันนี้ห้านัดนะครับ โอเคเป็น Glock สิบเจ็ด Gen สามนะครับตัวนี้นะจะต่างกับ บี บี gun ตัวเมื่อกี้นะเมื่อกี้เป็น บี บี gun อันนี้ blank gun นะครับอันนี้เป็น Gen สามนะเป็น Glock สิบเก้านะครับส่วนนี้เป็น Glock สิบเจ็ดเห็นไหมสิบเจ็ดจะยาวกว่าอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องอ่าสภาพหรือว่าทรงโดยรวมแล้วคล้ายๆกันใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่ต่างกันน้ำหนักก็พอๆกันแต่แม็กของ บี บี gun จะสวยกว่านะครับเดี๋ยวให้ดูแม็กนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Glock แบบ blank gun นะครับนะแล้วก็มาเป็นเสื้อของคุณอ่าศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์อ้อของน้องศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์นะครับไปทำงานอยู่เมืองนอกอันนี้สั่งให้แฟนนะครับเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับนี่นะ เอ็กซ์ แอล นะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะให้ดูนะก็เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะก็ไก่ประมาณนี้ เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นเสื้อ Glock นะครับ เป็นเสื้อ tactical นะครับนะเวลาใส่ไว้ยิงในสนามนะครับ tactical นั่นเองนะครับนะ ดูนะโลโก้ Glock นะครับสมบูรณ์นะครับ ใส่แล้วร่มนะไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับไม่อมเหงื่อนะครับเย็นนะครับใส่แล้วเย็นสบายนะครับก็เสื้อนะครับน้องเขาสั่งเสื้อหนึ่งตัวนะครับจริงๆมันแถมกับปืนนะแต่ว่าตอนนี้สั่งเสื้อกันหมดเลยจริงๆแล้วมันต้องเป็นโปรแบบนี้นะครับนะคือซื้อในราคาเต็มนะครับไม่มีโปรแล้วก็ได้อันนี้ไซส์ L นะครับอันนี้ไซส์ L อันนี้ลูกค้าระบุเป็นไซส์ L นะครับ เอดูไม่ได้ละเมื่อกี้ยังดูได้อยู่เลยนะครับนะ ต้องต้องเขย่านิดนึงนะครับ อันนี้ไซส์ L นะไซส์ L นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ นี่นะ ไซส์ L เห็นไหม นี่เล็ก L นะครับ L นะเห็นไหม นี่นะครับ L นะ L นะไซส์ L เมื่อกี้ เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล นะครับอันนี้ก็เสื้อลูกค้าเหมือนกันอันนี้เป็นโปรแถมนะอันนี้ได้ฟรีนะครับไม่ได้สั่งซื้อนะอันนี้ได้ฟรีนี่จะเป็นโปรพร้อมปืนนะครับแล้วก็อันนี้สั่งซื้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบเลยนะครับอันนี้เป็น Glock สิบเก้า Gen สามนะครับตัวนี้เลขโค้ดสามสองเก้านะครับสามสองเก้าของคุณทองพูนนะเป็นได้สองแม็กนะครับพร้อมเสื้อนะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลดมันก็ซีร่วงเลยนะครับได้แถมลูกห้านัดด้วยเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับคันขวางสไลด์ไม่มีติดขัดเลยนะครับนะแต่ที่ดึงไม่มีการติดขัดของคันขวางสไลด์แล้วก็ นกสับทำงานปกติไกทำงานปกตินะครับลั่นไกได้ปกติเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผมจะลองคัดกระปอกทองแล้วก็ปลอกเงินนะครับนะ ใช่ลูกค้าไหมที่ระบุว่าแม็กได้แต่งหรือยังใช่คนนี้ไหม คนนี้หรือเปล่าใช่คนนี้เนาะ ก็ให้ดูแม็กนะครับก็คือ อ่าได้ทำมาคอได้ทำการแก้ไขมาแล้วนะครับในจุดบกพร่องเนาะก็ดูนะก็คือมันสวยงามมากนะครับก็ลิ้นแม็กก็มีการตัดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับเห็นปะ ลูกหมดสไลด์ค้างตลอดนะครับส่วนสไลด์ค่อนข้างเฉพาะนะครับข้างขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะครับนะก็ล่วงเลยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปอกกันนะครับกับคุณทองพูนนะครับ เท้าเงินอ่ามาลองดูนะนะครับ สองปอกนะครับหกนัดนะครับปอกเงินและปอกทองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้นะครับลูกหมดสไลด์ค้างเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับก็ลูกหมดสไลด์ค้างปลดแมกกาซีนร่วงเลยเห็นไหมเสียงสไลด์เพราะนะครับลั่นไกได้นะครับนกทำงานปกตินะครับเห็นไหม ไม่มีผิดพลาดเลยนะครับเลขโค้ดสามสองเก้านะครับ สามสองเก้าชัดไหมโอเคนะครับของคุณทองพูนเท้าเงินนะครับ นะต่อไปก็เป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ ของคุณอนุภาพนายองนะครับนะคุณภาพนายองเลขโค้ดศูนย์สี่สี่นะครับ ศูนย์สี่สี่นะแล้วก็ marking นะครับศูนย์หลังนะครับสีขาวศูนย์หน้าสีแดงนะครับครบเลยนะครับถ้าเราไม่ขึ้นลำนะครับดูนะจะเป็นสีดำแต่ถ้าขึ้นลำแล้วเป็นสีแดงนะครับนะลั่นไกทิ้ง หายไปนะครับ double action นะครับเดี๋ยวมาลองดูการใส่แม็กกันบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ใส่แม็กลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็กก็ซีร่วงเลยเสียงสไลด์ ไม่มีติดขัดนะไม่มีการติดขัดนะครับลั่นไกถ้าเสียงดังไงต้องขออภัยด้วยนะครับมีการก่อสร้างอยู่นะครับนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดู การคัดปอกกันนะครับ ลองดูการคัดปอกกันผมจะลองคัดกระปอกทองนะสามนัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะคัดกระป๋องเงินอีกสามนัดนะครับ รวมเป็นหกนัดนะรวมเป็นหกนัด ลองดูการคัดปลอกกันว่าทั้งสองแบบอ่าทั้งสองปลอกใช้งานได้ดีไหมนะครับอ่ะมาลองดูกันนะครับกดให้แน่นๆนะมาลองดูการคัดปลอกสองปลอกนะครับหกนัดนะสองแบบด้วยนะครับทั้งปลอกเงินและปลอกทองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ smooth มากทั้งสองปลอกทั้งสองแบบนะครับคัดปลอกมาได้ดีมากเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะนะครับดูนะถ้าเราขึ้นลำมันจะเป็นจุดแดงนะลั่นไกทิ้งนะครับจุดแดงหายไปนะ double action นะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับร่วงเลยนะครับนะต่อไปเป็น บี บี gun ของเรานะครับเป็น บี บี gun นะครับตัวนี้เป็นอ่าของเบลนะครับอันนี้ของเบลนะครับนะเป็นเบล Glock สิบเจ็ดนะครับนะน่าจะ gen สี่นะครับนะแต่รูปทรงใกล้เคียง gen ห้านะใกล้เคียงนะนะใกล้เคียงแต่ว่ามันต้องระบุว่า gen ห้านะครับถ้าเป็น gen ห้านี้น่าจะเป็น gen สี่นะครับ Glock สิบเจ็ดอย่างเดียวออสเตรเลียนะครับนะเก้าคูณสิบเก้าก็น่าจะเป็น gen สี่อันนี้ก็จะมีแส้อย่างที่บอกไปบ้างต้นนะอ่ะอยากให้ดูแม็กก่อนนะครับนะแม็กนะครับมีการเหมือนเจาะรูนะเห็นเปล่ามีการเหมือนเจาะรูนะหนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยนะเห็นไหมเหมือนมีการเจาะรูนะครับแต่หนึ่งสองหายไปนะครับหนึ่งสองสามหายไปเป็นห้าหกเลยนะครับห้าสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยนะครับสิบสิบเอ็ดเลยนะโอเคเนาะเป็นการหายไปนะอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาลองเติมแก๊สกันเติมแก๊สยังไงนะครับนั้นไม่เห็นรูแต่เห็นแต่อันนี้นะตัวยิงแก๊สนะครับรูไม่เห็นนะครับเรามากดตรงนี้นะครับเนียบมากนะครับไปซ่อนอยู่ใต้ตูดนะครับนะเอาตัวนี้กดได้นะครับนะเลื่อนปิดนะครับก็เนียนมากเลยนะครับแต่เลื่อนไม่ได้นะจะต้องหาอะไรมากดหน่อยนึงนะครับเวลาเติมแก๊สนะกดนิดเดียวนะครับนะก็จะเห็นรูแก๊สเดี๋ยวมาเติมแก๊สกันนะครับนะโอเคนับไปสิบนะครับนะโอเคนะสิบวินะครับเติมสิบวินะครับแล้ววิธีการใส่ลูกนะครับนะสุดยอดเลยนะครับใส่ลูกง่ายมากนะครับตัวนี้นะไม่ต้องใช้ loader ก็ได้แต่ถ้าใครมี loader ก็กดเลยง่ายๆนะครับเลื่อนมานะครับเลื่อนมานะครับกดตรงนี้นะครับนะนี่นะครับใส่ตรงนี้เลยนะครับนะใส่ตรงนี้เลยนะนี่นะครับใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะนี่นะ <laughs> มีกิ้งมีกิ้งนะครับไม่ไม่ลงนะไม่ลงนะอ่ะนี่นะใส่ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ปล่อยจริงๆใส่ได้เยอะกว่านี้แหละผมทดสอบให้แค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบยิงกันเมื่อเราใส่
ไหล
magazine นะครับขึ้นลำนะครับไม่มี safe ใดๆนะครับอันตรายแล้วนะครับนะเดี๋ยวขอเป้าก่อนขอเป้านะครับเป้าเป้านะครับ อ่ะเราได้เป้าแล้วนะครับนะก็เป็นนี่นะกระป๋องแล้วกันนะถือว่าเป็นกระป๋องนะไม่ให้เห็นโลโก้นะครับนะก็พยายาม จะบังโลโก้แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบยิงดูนะครับเราขึ้นลำไปแล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบยิงดูนะครับนะ คือเสียงเสียงแรกนี่ดังมากสะใจมากนะครับ ดูนะครับ
อืม กระเด็นใส่แอด
เป็นรูเลยนะครับกระป๋องเป็นรูเลยนะครับนะ โอ้โหดู ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แบบนี้นะลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้นะครับนะ ก็สุดยอดมากนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับยังไงก็ยิงแก๊สให้หมดแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากเก็บแก๊สไว้นะครับจะยิงแก๊สให้หมดนะ ดูนะ เพราะว่าถ้าเก็บแก๊สไว้มันจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวยิงสักแม็กหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าแม็กยังไม่หมดนะก็เดี๋ยวผมกดกดเอาแก๊สออกแล้วกันนะครับ มันเก็บไว้ไม่ดีนะครับมันจะเป็นเหมือนโอลิงนะครับนะอ่ะ ให้ไขว้นะมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่นี่นะ ลองดูนะครับ นะ โอ้โหนะอ่ะโอเคเวลาเราแก๊สออกนะครับก็กดตรงนี้
อืม
โอ้โหแก๊สเหลือเยอะเลยนะ เสียดายนะ <laughs> แต่ก็ต้องคืนให้ลูกค้าไปนะครับไม่เป็นไรแก๊สเรานะครับแต่แก๊สลูกค้าอยู่นี่นะอันนี้คือแก๊สเต็มเลยนะครับนะก็ระบบก็คัดออกมาให้นี่อันนี้คือยังใหม่อยู่นะครับนะก็หนักอยู่นะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับแล้วก็กระสุนแถมไปให้นะครับเป็น เกือบห้าร้อยนัดนะน่าจะสามร้อยนัดได้อันนี้สามร้อยนัดนะครับนะ โอเคแล้วก็สูบนะสูบมีเปลี่ยนนะครับก็ของน้องสุภวัฒน์นะครับไม่มีอะไรมากนะครับบีบีกันมีแค่นี้แหละครับลูกหมดสไลด์ค้างแค่นี้ นะครับนะก็บอกที่ไปแล้วนะแม็กนะลั่นไกทิ้งนะครับนะ จุกตรงนี้ใส่ตรงนี้ นะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งก็เวลาลูกติดอยู่ในนี้แรงแก๊สไม่มีปุ๊บอยู่แค่ตรงนี้นะครับเราอันนี้ดันได้นะครับเนี่ยเขี่ยลูกออกนะครับโอเค นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับรอบวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าเสียงดังอะไรมากมายก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเขาก่อสร้างจริงนะครับนะก็วันนี้นะครับก็ทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ท่านนะครับรีวิวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับอยากเป็นลูกค้าของเรา add ไลน์มาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ยูทูปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบส่งวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้งสี่ท่านนะครับก็ของคุณสุพลวัฒน์นะครับเป็นบีบีกันเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ของคุณทองพูนเท้าเงินนะครับนะแล้วก็ของคุณศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์เป็นเสื้อกล็อกนะครับแล้วก็ของอ่าคุณอนุภาพนายองนะครับเป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์นะครับนะโอเคนะทั้งสี่ท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาส่งให้อย่าลืมกดติดตาม subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ